ยาแซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ บาดนี้ข่อยแล้วแล้ว นี่ทำน้ำยา น้ำยาก่อนเด้อ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดก่อน เนี่ย อันนี้ตำเองเด้อ พริกแกง จะทำกะทิ พริกแกงทำเอง นี่เริ่มแหลกละ เริ่มแหลกแล้ว ใส่กระชาย นี่น้ำยาไก่เด้อ ตำตำ ใส่ไก่ สินัวบ่นอ มันต้องนัวสิ ย่านบ่นัวใส่อีก ใส่เพิ่มอีก กลัวไม่นัว ก็ได้ตอนนั้นแหละ กินได้ ยังไม่ได้ปาดเลย นี่เสร็จละนะ เอาหม้อบักเอฟมาบัดนี้ หม้อใหญ่
กลับบ้านสบาย
ไปเราทำน้ำยากะทิ น้ำยากะทิ ทำตัว น้ำยากะทิไก่ เน้นๆ สูตรไผสูตรมันเนาะ อย่าว่ากันเด้อ สูตรไผสูตรมัน สูตรข่อยนี่มันแท้ แซ่บแท้ น้ำยากะทิไก่ อันนี้หม้อใหญ่ บ่ใหญ่ปานใดดอกว่า หม้อใหญ่พุ้น เบอร์ 34 36 อยู่ในพุ้น อันนี้ทำเบอร์ ทำให้มันแตกๆ ก่อน มันสิบ่ได้ยึงเนาะ รู้ไหม มันจะได้ไม่ยึง ให้มันแตกๆ สิได้บ่ยึง แต่เป็นคนมักน้ำยาป่ามากกว่า คนให้มันเข้ากันก่อน ใส่เกลือเลย อ๋อ เทลง ไก่นะ อันนี้ไก่ ลูกโดดพร้อม เป็นได เป็นไดบาดนี้ เต็มเลย ไผอยากก็แทะ แล้วเลือดค่อยใส่ ทำน้ำให้มันอันนี้ก่อน เฉย ใส่นัว นี่ความนัวมันอยู่นี่ ความนัวมันอยู่นี่เด้อ น้ำยากะทิอะ บอกให้ มันจะแซ่บ ใส่ลงไป เราไม่ต้องใส่เยอะ ใส่จักทรพีหนึ่ง นี่ ความนัวมันอยู่นี่ จะบอกให้ดู ความนัวมันอยู่กับปลาร้าเด้อ มันสิบ่ได้ยึง มันจะได้ไม่ยึง ไม่ยึง บอกคำว่ายึง รู้ไหม รู้ไหม เดี๋ยวข้อยก็สิได้ใส่ก้อนเลือดไปนำ ความนัวของมันอยู่อย่างนั้น เวลาเราจะลงนะ เอาอันนี้ใส่ตบท้ายนำ ตบท้ายด้วย มันจะได้ออกมันๆ จะได้ออกมันๆ เนาะ สูตรกันเองเนี่ยนี่ ไม่สูตรใครนะ สูตรครับไม่รับ <laughs> สูตรไม่รับ นี่ แซ่บเด้อ ใส่น้ำปลาร้ามันสิบ่ได้เยิง มันแท้แน่นอนบาดทีนี้ รับรองพอบ่น้อ น้ำยา 5 โลนี่ สงสัยต้องได้เพิ่มน้ำอีกแล้วนี่ สงกะใส สงกะใส คือจะไม่พอ ใส่ผงนัวกัน ผงนัว น้ำกระเทียม นี่ สูตรข่อยเอง ใครได้กินก็จะติดใจ เฮ็ดขายได้ ทำกินเอง ข่อยบ่ขายดอก ข่อยย้านลูกค้าติด เด้อ ฟดบัวๆ เลย แน่นอนเลย แน่นอน แน่นอน ความนัว ไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าใส่อันนี้แล้ว เกลือ เกลือใส่ไปแล้ว น้ำยากะทิ ปิดผอบก่อน เปิดแล้วนี่ เปิดหม้อแล้ว ลืม ตบท้าย ตบท้ายด้วยใส่เลือด เดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อนเนาะ นี่ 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 ซอยชิ้นเล็กๆ ซอยชิ้นเล็กๆ ถึงน่ากิน เฮ็ดฝอยๆ ถ้าใหญ่เกินไปก็บ่แซ่บเนาะ นี่ ข้อยมักคักคือผักอันนี้ สะระแหน่ สะระแหน่ ดูถั่วงอกโลหนึ่ง โลละ 15 บาท ถั่วงอก จั่งใด๋สิกินเบิดล่ะ โลละ 15 บาท ผักสี่อย่าง หลายค่ะ ถั่วงอกโลละ อันนี้ผักมะตูม <laughs> มันแกมมา มันแกรม อันนี้ทำชิ้นเล็กๆ เนาะ ค่อยน่ากิน น่ากินไหม นี่กับ 5 โล เฮ็ดปานเอาบุญนี่โดนี่ ทำเหมือนเอาบุญเลย บุญเลย อย่า บาดนี้ ค่อยแล้วแล้ว